ยกเลิกการกักตัวเดินทางเข้าไทย เริ่ม 1 พฤษภาคมนี้ Airlines informed of new arrival rules. สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการยกเลิกมาตรการ TEST and Go สำหรับเข้าประเทศไทย ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับนักเดินทางทั่วโลกเข้าไทยได้ง่ายขึ้น เริ่ม 1 พฤษภาคมนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ Let's check news details from the clip. English will comes after Thai. ยกเลิกการกักตัวเดินทางเข้าประเทศไทย เริ่ม 1 พฤษภาคมนี้ โดยเฉพาะการเดินทางเข้าประเทศไทยทางอากาศ สามารถลงทะเบียนที่ Thailand Pass ได้ ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน 2565 เวลาเที่ยงคืน 1 นาที ตามเวลาประเทศไทย มาตรการการเดินทางเข้าประเทศไทยทางอากาศ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป มีดังนี้ กลุ่มที่ 1 ผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามข้อกำหนด ลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass แนบเอกสารประกอบได้แก่ หนังสือเดินทาง เอกสารรับรองการได้รับวัคซีน และหลักฐานการมีประกันที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาลในประเทศไทย วงเงินขั้นต่ำ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้สำหรับชาวต่างชาติ และไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทั้งก่อนเดินทาง และเมื่อเดินทางถึงประเทศไทย กลุ่มที่ 2 ผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน หรือได้รับวัคซีนไม่ครบตามข้อกำหนด กรณีที่ 1 หากมีผลตรวจ RT-PCR เป็นลบที่ออกภายใน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง สามารถลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass แนบเอกสารประกอบได้แก่ หนังสือเดินทางตรวจ RT-PCR ที่ออกภายใน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง ต้องแนบบน Thailand Pass เท่านั้น แนบหลักฐานการมีประกันที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาลในไทย วงเงินขั้นต่ำ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้สำหรับชาวต่างชาติ ไม่ต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย ทั้งนี้ผู้เดินทางที่ได้รับอนุมัติให้เดินทางเข้าไทยในรูปแบบ AQ เดิม หรือ Alternative Quarantine จะต้องลงทะเบียนบน Thailand Pass อีกครั้ง หากประสงค์เดินทางเข้าไทย โดยยกเว้นการกักตัว และกรณีที่ 2 เข้ากักตัว 5 วัน ลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass แนบเอกสารประกอบได้แก่ หนังสือเดินทาง หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมสำหรับกักกัน หรือ Alternative Quarantine จำนวน 5 วัน พร้อมค่าตรวจ RT-PCR 1 ครั้ง แนบหลักฐานการมีประกันที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาลในไทย วงเงินขั้นต่ำ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้สำหรับชาวต่างชาติ รับการตรวจ RT-PCR ในวันที่ 4 หรือ 5 อันนี้ไม่ต้องตรวจก่อนการเดินทางมาที่ไทย ทั้งนี้สำหรับผู้เดินทางที่ได้รับอนุมัติ Thailand Pass ก่อนหน้านี้แล้ว สามารถใช้ QR Code ที่ได้รับแล้วในการเดินทางได้ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ข้อมูลจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ The Civil Aviation Authority of Thailand, or CAAT, has informed airlines worldwide of new arrival rules to be imposed this Sunday, including an end to compulsory COVID-19 tests upon arrival. CAAT announced on Wednesday that from May the 1st, inbound passengers with full COVID-19 vaccinations could enter the country without an additional COVID-19 test. However, they will be advised to take antigen test if they develop any suspicious symptoms. Question: What are the entry rules from May the 1st? Those who are unvaccinated or inadequately vaccinated can undergo RT-PCR test within 72 hours before traveling. If they do not have a prior RT-PCR test result, they must be quarantined for 5 days and undergo an RT-PCR test on the fourth or fifth day of the quarantine. All air arrivals must have COVID-19 insurance with coverage worth at least $10,000 US during their stay in Thailand. All visitors by air must provide evidence of their vaccination status or RT-PCR test results and their COVID-19 insurance to the Thailand Pass system before traveling. When their documents are verified, they will receive a QR code of the Thailand Pass system. Airline staff can deny boarding to any passengers without a QR code. The airlines concerned must take responsibility for returning passengers without a QR code to the countries of origin, CAAT said. Thank you news sources from Ministry of Foreign Affairs and Bangkok Post. ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศและบางกอกโพสต์นะครับ และนี่ก็คือกฎการเข้าประเทศไทยทางอากาศ ซึ่งจะเริ่มใช้ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับ ยกเลิก TEST&GO ไม่ต้องตรวจโควิด-19 ก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย แต่แนะนำให้ตรวจ ATK ได้ถ้ามีอาการไม่สบายหลังจากมาถึงประเทศไทยแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ Thank you and goodbye.